มาและจ้าบ้านไผ่เมืองพลคนจบป.4 แอดยายแลสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินในวันเสาร์ที่4มิถุนายนเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยเลขเด็ดเลขดังงวดประจำวันที่16มิถุนายนเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีแนวทางชุดทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของบ้านไผ่เมืองพลกันก่อนเลยสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวบน96เนาะพี่น้องเนาะบ้านไผ่เมืองพล1มิถุนายนเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งผลงานงวดต่อไปกันเลยจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายนนะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็ได้ให้แนวทางชุด2ตัวบนล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข20 21 24 25 30 31 34และ35เด้อพี่น้องเด้อแนวทางบ้านไผ่เมืองพลพี่น้องก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะงวดที่ผ่านมาให้เขา2ตัวบนพี่น้อง96ก็จดไว้เบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้าบ้านไผ่เมืองพลจ้ะไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของคนจบป.4 นะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายนนะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็มั่นใจว่างวดนี้ต้องมีมาให้เห็นเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเลขหลัก8หลัก5หลัก3แล้วก็หลัก9ซึ่งก็จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะชุด3โตก็ได้แก่ตัวเลข853 539 839 895และ179นะพี่น้องชุด3โตที่เน้นให้ก็คือ539 895และ179นะจ้าสำหรับตัวเน้นชุด3โตต่อโดยแนวทางชุด2โตบนล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข39 85 89 83 53 59 17 19 และ 79เด้อจ้า ชุด 2 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 39 53 59 และ 79เด้อจ้า แนวทางของคนจบป.4 เนาะจ้ะ มาต่อกันอีกชุดหนึ่งเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของคนจบป.4 คือกันเนาะจ้าซึ่งก็เป็นเลขเด่นบนล่างเนาะจ้ารัฐบาลไทย 16 มิถุนายน คนจบป.4 เพิ่นก็ให้เลขเด่นที่หลัก 3 กับหลัก 7 ก็คือ 3773เด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นตัวเดิมเนาะจ้า3773ก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าคันมักแนวทางของคนจบป.4 เนาะจ้าอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้องเนาะก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่เนาะจ้ามาต่อกันที่แนวทางของแอดยายแลนะพี่น้อง ซึ่งวันที่ 16 มิถุนายนก็ตรงกับวันพฤหัสบดีเนาะจ้ะแรม2ค่ำเดือน 7 ปีขานกำลังดาวอาทิตย์ 8 เลขแทนวันหลัก5เลขกำลังวัน 18เด้อพี่น้อง ดาวเด่นก็คือ 7 ร่องหลักหาเด้อจ้าเด่น 7 ร่องหาเด้อพี่น้องเด้อแอดยายแลเพิ่นบอกมาเนาะจ้า 16 มิถุนายนตรงกับวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของยายแลคือกันเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทย 16 มิถุนายน ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด 2 โตบนล่าง ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 57 54 และ 70เด้อพี่น้องเด้อเด่น 7 ร่องหาเนาะพี่น้องก็คือ57 54แล้วก็70เนาะจ้าแนวทางแอดยายแลนะพี่น้องเนาะก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องท้ายนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า